เพราะไม่มีเงินสำหรับประกันตัว ซึ่งเมื่อเดวิกาตามมาเห็น เธอก็ถือโอกาสนี้แจ้งความดามาในข้อหาขโมยน้องหมาของเธอ
อ้าว
แต่แทนที่ตำรวจจะสนใจ
เอาล่ะสวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนหาโยรุเวอร์ชันเพชรนะครับ คือผมลงรันไปเลยใช่ไหม ผมลงคลิปนั้นไป แล้วคือผล ตอบรับไม่มีใครดู นะครับ มันของผมฟาร์มบอสอันนี้ ดูดิของผมฟาร์มไป โคตรเยอะครับทุกคน เนี่ย เดี๋ยว ลงดันก็ได้ครับผมลงดันไปตาหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่าลงดันยากนะครับ เกาะที่ผมพูดไปเลยครับ มันจะเป็นเกาะของผลไฟใช่ไหมครับทุกคนตรงไปเลยนะครับ เนี่ยครับ ตรงไปเลยนะครับทุกคน อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แล้วก็เลี้ยวปุ๊บ มันก็จะอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ดี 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 ครับ มันจะเป็นบ้านหลังที่ นี่ครับทุกคน100 เจมนะ ใช้100 เจมผมซื้อมาละ เจมผมหายหมดเลย ดาบชื่ออะไรสักอย่างเนี่ย อันนี้ใช่ไหมวะ เนี่ยครับ ดาบโคตรโหดอะตีโคตรไว ดาบโคตรเท่ skill Z เป็นการปล่อยเพชรนะครับ skill X เป็นการอะไรวะน่ะ skill X เดี๋ยวแป๊บนะ skill Z อ๋อ skill X เป็นการปล่อยฟองสบู่นะครับ ผมก็มาสอนแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ